อยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง เช็คเบอร์มือถือที่ใช้ว่ามีเลข 19 หรือ 91 หรือไม่
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่ มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรีในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต สำหรับความรู้ที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องการใช้เลข 19 หรือ 91 ในเบอร์มือถือ เลขคู่นี้เป็นเลขราชาแห่งความสำเร็จ เมื่อร้อยเรียงถูกที่ถูกตำแหน่งจะส่งผลให้ผู้ใช้ เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีความโดดเด่น หน้าที่การงานมักได้รับการสนับสนุน ธุรกิจที่ทำมักจะยิ่งใหญ่ มักได้รับการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ส่งผลให้ผู้ใช้มีชีวิตที่มั่งคั่งและเป็นที่รักอย่างแน่นอน ท่านที่มีอาชีพที่ต้องการความเด่นดัง มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นดารา นักแสดง นักประชาสัมพันธ์ ข้าราชการผู้ใหญ่ นักบริหารที่ทำโครงการใหญ่ ทำงานระหว่างประเทศ ขอแนะนำให้ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขคู่นี้ในตำแหน่งที่ถูกต้องไว้เลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องการจะสมหวังอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะพี่ตั๊กค่ะสิริพรอยู่ยอดนะคะ พี่ก็เชื่อนะ คือพี่ไม่ลบหลู่อ่ะแต่พี่รู้สึกว่าเอ้ยคนเราอะไรก็ตามถ้ามันอยู่ใน limit อะเนาะมันไม่แบบถึงขนาดเขาว่าโอ้ยงมงายมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเพื่อทุกอย่างมันก็โอเคนะพี่ว่าใครแบบว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้วพี่ได้ยินมานะเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะอะไรเงี้ยถามว่าพี่เชื่อไหมพี่ก็เชื่อเหมือนกันนะ เขาบอกว่าตัวเลขอะเลขไหนที่มันเป็นเลขดีเลขมงคลเลขนี้มีความหมายยังไงอะไรเงี้ยอย่างเราควรเหมาะกับตัวเลขแบบไหนอะไรพี่เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันคือต้องบอกว่าพี่ชอบความเป็นมาของดร.ไก่อะเนาะแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าสู้อะพี่ก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะปรากฏการณ์ที่มันเหนือการคาดหมายอะไรอย่างนั้นนะพี่เป็นคนเชื่อนะพี่เป็นคนเชื่อเหมือนอยู่เหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการงานเนาะส่วนใหญ่พี่ว่าก็จะขอเรื่องการงานนี่แหละแต่ว่าพี่จะเจอดร.ไก่ครั้งแรกอ่ะพี่ถูกชะตาเลยอ่ะคือแล้วแกเป็นกันเองกับพี่มากๆแล้วเป็นผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติอ่ะพูดไม่มีมาเฟกไม่มาแอคไม่มาอะไรธรรมชาติมากอ่ะพี่ชอบอ่ะก็เลยรู้สึกว่าถูกชะตาแล้วพูดจาแบบคือพูดคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ยแกไม่มีมา fake มา make อะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบ ก็ไม่รู้สิก็คือพี่รู้สึกว่าเอ้ยพี่ไม่เคยว่างเลยอะไรเงี้ยพี่ก็มีงานอยู่สม่ำเสมอเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็จะพูดว่าพี่ตั๊กไม่ตกยุคเนาะอะไรเงี้ยพี่ตั๊กจะเป็นแบบว่าคนที่แบบมีงานอยู่สม่ำเสมออยู่เลยอะไรเงี้ย พี่ว่ามันก็ คงมีผลด้วยในไม่รู้อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวพี่นะอะไรเงี้ยใช่ที่ดร.ไก่ให้พี่มาก็ดีอ่ะ ก็พี่มีรู้สึกพี่มีงานเยอะกว่าตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์กับดร.ไก่อ่ะเราก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองเนาะอะไรเงี้ย คือพอพี่เปลี่ยนแล้วก็ได้เบอร์จากดร.ไก่แล้วเนี่ยพี่ก็สังเกตว่าเอ้ยเราเมื่อก่อนกับตอนนี้เป็นยังไงพี่รู้สึกว่าตอนนี้พี่ยุ่งกว่าเมื่อก่อนมากเลยอ่ะโอ้โหมันมาเกินความคาดหวังแล้วอะไรเงี้ยทุกวันนี้พี่แบบเกินคำว่าพอแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่คงมีบุญนะที่แบบว่าพี่คงได้แบบทำบุญกับแกมาอะไรเงี้ยเนาะแบบเลยได้มาเจอกับดร.ไก่แล้วก็ ดร.ไก่ก็เลยแบบได้มอบสิ่งดีๆให้กับพี่ให้กับสามีพี่ให้กับลูกพี่อะไรเงี้ยพี่เปลี่ยนทั้งว่าเลยน้องภูก็เรียนเก่งอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ห่วงอะไรลูกเลยอ่ะคือทั้งพี่ทั้งผัวพี่อะไรเงี้ยการงานมันสม่ำเสมออ่ะคือเราไม่เคยได้ห่างหายไปจากจอเลยเอางี้ละกันบางคนอาจจะห่างหายไปแล้วเนาะอะไรเงี้ยแต่คนที่อยู่ในรุ่นเดียวกับพี่อะไรเงี้ยบางทีเอ๊ะไปไหนแล้ววะอะไรเงี้ยแต่พี่ยังอยู่อะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าว้าวพี่ก็ว้าวอ่ะ คือพี่ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าอุ๊ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสังเกตตัวเองไงเราต้องมาสังเกตตัวเองด้วยว่าพอเป็นแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยบอกได้คำเดียวว่าพี่อ่ะไม่ว่างเลย <laughs> ขอบคุณดร.ไก่มากๆนะที่เมตตา
สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่คำว่าไม่มีโอกาส แต่มันคือคำว่าเคยมีโอกาสต่างหากนะคะ โอกาสมักมาโดยไม่บอกเราล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันให้พร้อม อย่ายอมเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าเคยมีโอกาสนะคะ คุณไก่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ เมื่อเราพร้อมรับทุกโอกาสที่เข้ามา ความสำเร็จก็จะเป็นของเรา สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย